กองอำนวยการ รักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า จัดโครงการแข่งขันกีฬาอำเภอลีกครับ สร้างสารสัมพันธ์เชื่อมความสามัคคีสร้างสุขภาพให้เข้มแข็งและแข็งแรง ประเภทกีฬา ฟุตบอลสำหรับเยาวชนชาย วอลเลย์บอลสำหรับเยาวชนหญิง เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้เริ่มการแข่งขัน การแข่งขันแบบพบกันหมด แบบเหย้าเยือน ขอให้น้องๆเยาวชนเริ่มฝึกซ้อมเตรียมทีมตั้งแต่วันนี้เพื่อชัยชนะในวันข้างหน้า รายละเอียดการแข่งขันและรางวัล จะประชาสัมพันธ์ให้ทราบในโอกาสต่อไป ด้วยความห่วงใย และปรารถนาดี จากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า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 